สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับรายการสรุปข่าวโดย ATFX นะครับ กับสัปดาห์แห่งอีเวนต์ใหญ่ของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานะครับผม ก็สัปดาห์นี้นะครับมีอีเวนต์ใหญ่มากๆ 2 เหตุการณ์ด้วยกันนะครับ จริงๆจะเรียกว่าใหญ่มากๆก็ไม่ได้หรอก ใหญ่มากๆจริงมีอันเดียวนะ แต่ว่าอีกอันนึงก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ประเด็นแรกเลยทุกคนรู้ทั่วโลกรู้นะครับ ว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ ซึ่งการเลือกตั้งเนี่ยจะมีวันที่ 3 ในเวลาของสหรัฐเนาะ ซึ่งถ้าเทียบกับเวลาเราจะเป็น 3 กลางคืน 4 ช่วงเช้าช่วงบ่ายๆประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่กำลังจะเทรดอยู่ช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าทาง AT เนี่ย ก็ได้มีการปรับลด leverage พวกคู่เงินกับทองคำนะครับผมในเหตุการณ์นี้อันนี้ไว้แล้ว ลองไปคำนวณ margin ลองไปคำนวณวิธีการเล่นของตัวเองดูก่อนนะครับผม การเลือกตั้งรอบนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นการเลือกตั้งที่มีนัยยะสำคัญมากที่สุดในประวัติศาสตร์ คือเรื่องแรกเลยก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวทรัมป์กับตัวไบเดนนะครับ เรื่องที่2คือมันเป็นการเลือกตั้งที่เกิดในช่วงที่มีวิกฤตโคโรนาไวรัสนะครับผม ซึ่งก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับหรือทางทรัมป์เองก็พยายามที่จะแบบว่าไม่ได้สนใจอะไรกับตัวไวรัสมากนะ ซึ่งล่าสุดก็เห็นบอกว่า มีการบันทึกว่ามีผู้ติดเชื้อ มากกว่า 9 ล้านรายไปแล้วนะครับผมและมี 230,000 คนเสียชีวิต ตัวนี้เลยทำให้น่าจะเป็นอีเวนต์สำคัญเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น อีกอย่างหนึ่งที่จะเกิดขึ้นแน่ๆนะครับ หลังจากการเลือกตั้งนะครับ คือเรื่องของ stimulus ที่เรื้อรังมานาน อันนี้ผมไปมองย้อนในบันทึกที่ผมเคยทำเมื่อ 2016 2016 เนี่ยจะมีstory ดราม่าประมาณนี้เลย เป็นการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่อยู่บนทางเลือกว่า ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นคำว่าหุบ หน้าผาทางการคลัง fiscal cliff ถ้าแบบว่าไม่สามารถได้คนนี้นะ งบประมาณจะติดขัดอะไรประมาณนี้นะครับผม อันนั้นคือ story คล้ายๆกันเลยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดไงว่าฝากคอมเมนต์แก้ด้วยแล้วกันครับ ข้อ 2 ครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว Wall Street คือต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย สัปดาห์ที่แล้วนะ เป็นสัปดาห์ที่พวกตลาดหุ้นสหรัฐโดนแรงขายลดความเสี่ยงมาเยอะมาก ซึ่งล่าสุดคือดัชนีความกลัวเนี่ย ก็ ปิดในราคาไปเป็นปิดในโซนที่สูงสุดในรอบ 4 เดือนละกันครับผม คือคนน่ะกลัวว่าตลาดจะลงมากที่สุดในรอบ 4 เดือนนั่นเอง อันนี้คือตัว VIX นะครับ สนใจลองไป Google เพิ่มเติมได้นะครับ ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงเดิมที่เขายังจะประกาศงบหุ้น ไตรมาสที่ 3 นะครับผม ซึ่งก็ประกาศอยู่หลายตัวเหมือนกันแต่ไม่ค่อยมีนัยยะอะไรแล้วล่ะ ประเด็นที่ 3 จะเป็นเรื่องของ Fed Meeting ครับ Fed Meeting จริงๆเขา meeting ของทุกเดือนอยู่แล้วแหละนะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ย เราคาดการณ์กันว่าจากสถานการณ์โควิดที่เลวร้ายมากขึ้น คิดว่า ทางการเนี่ยน่าจะมีการประกาศ ซื้อ บอนด์เพิ่มขึ้นนะครับหรือว่ามีการประกาศมาตรการกระตุ้นทางการเงินใหม่ๆคือที่บอกว่าซื้อบอนด์เพิ่มขึ้นเนี่ยไม่ได้บอกว่าจะซื้อนะแต่แค่บอกว่าเขาอาจจะออกมาแถลงว่ามีความเป็นไปได้นะที่จะมีการปรับเปลี่ยนโปรแกรมการซื้อบอนด์มากขึ้นนะครับผมซึ่งเรายังไม่เห็นความชัดเจนอะไรตรงนี้นะครับประเด็นที่4ก็ non-farm ครับผมก็ติดตามกันได้เลยนะครับก็ใกล้แล้วนะครับผม และอันสุดท้ายครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการประชุมของ BOE สำหรับ FC ค่าเงินปอนด์นะครับเหมือนกันคล้ายๆกันสถานการณ์โควิดเลวร้ายลงนะครับทำให้เขาเนี่ยต้องมีการปรับเปลี่ยนโปรแกรมการซื้อพันธบัตรและตราสารหนี้นะครับผมเพื่อช่วยพยุงและรักษาเศรษฐกิจนะครับ <coughs> นี่ก็จะเป็น5อย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้เดี๋ยวถ้ามีอะไรน่าสนใจจะมีอีกตัวหนึ่งจะเป็นออกออสเตรเลียครับผมเดี๋ยวส่งให้คุณมิวเล่าให้ฟังดีกว่า
ค่ะขอบคุณคุณจ๊อบค่ะเดี๋ยวต่อเมื่อกี้คุณจ๊อบบอกว่าสัปดาห์นี้จะมีประชุม Bank of England ของอังกฤษใช่ไหมคะนอกจากการประชุมแล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังเป็นประเด็นกดดันสกุลเงินปอนด์อยู่ตอนนี้นะคะคือตอนนี้นายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะคะบอริสจอนสันเนี่ยเขาประกาศล็อกดาวน์ประเทศเป็นครั้งที่2แล้วนะคะก็คือสั่งให้ทุกคนเนี่ยอยู่บ้านเลยนะคะ stay at home นะคะ แล้วก็ห้ามออกจากบ้านนอกจากถ้ามีเหตุผลจำเป็นนะคะที่เขาอนุญาตให้ออกนะคะก็จะมี1คือไปโรงเรียนเนาะแล้วก็คือโรงเรียนกับมหาวิทยาลัยเนี่ยยังไม่ปิดนะคะแต่ว่าพวกร้านอาหารรีสอร์ทบาร์อะไรพวกนี้ต้องสั่งกลับบ้านเท่านั้นหรือว่าสั่ง delivery เท่านั้นนะคะแล้วก็หรือว่าให้ไปหาหมอแล้วหรือไปซื้อของที่จำเป็นเท่านั้นนะคะมีเหตุผลแค่นี้นะคะที่ออกบ้านนอกนั้นเนี่ยห้ามออกเลย ส่วนพวก อุตสาหกรรมที่ออกจากบ้านไม่ได้นะคะก็ยังให้ทำงานต่อนะคะแล้วก็ทางรัฐบาลอังกฤษเนี่ยจะขยายเกี่ยวกับตัวโปรแกรมที่จะจ่าย เขาเรียกอะไรเหมือนเงินชดเชยสำหรับ คนตกงานหรืออะไรเงี้ยคะอาจจะขยายต่อไปเพราะว่าเขาสั่งล็อกดาวน์เนี่ยประมาณ1เดือนนะคะก็คือเริ่มตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะคะคือวันที่5จนถึงวันที่2ธันวาคมนะคะอันนี้ก็เป็นข่าวที่กดดันเงินปอนด์มากก่อนหน้านี้ก็จะมีที่เยอรมันกับฝรั่งเศสนะคะที่ประกาศล็อกดาวน์ไปก่อนแล้วเยอรมันกับฝรั่งเศสนะแล้วก็อังกฤษก็ประกาศล็อกดาวน์ตามเนี่ย WHO เขาก็ออกมากล่าวด้วยว่าที่ยุโรปเนี่ยน่าเป็นกังวลมากเพราะว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อ ค่อนข้างสูงแล้วก็บริสจอนสันเขาก็บอกว่าเขาไม่มีทางเลือกแล้วนะคะยังไงก็ต้องล็อกดาวน์ประเทศนะคะแต่ว่ามีข่าวดีอีกอย่างหนึ่งนอกจากโรงเรียนกับมหาวิทยาลัยยังเปิดนะคะก็คือฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะคะยังแข่งอยู่นะคะแต่ว่าไม่อนุญาตให้มีผู้ชมในสนามนะคะแต่ว่ายังแข่งอยู่แฟนบอลก็ยังตามได้อยู่นะคะ โอเคค่ะแล้วก็เมื่อกี้คุณจ๊อบบอกว่าสัปดาห์นี้จะมีประกาศตัวเลขสำคัญเยอะใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะวันนี้ก็จะเป็นมหกรรมตัวเลข PMI ใช่ไหมคะก็จะมี ตัวเลข Manufacturing PMI นะคะคือดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อ ด้านการผลิตนะคะก็ฝั่งยุโรปเนี่ยก็จะมีสเปนนะคะเริ่มตั้งแต่บ่าย 3:15 เนาะแล้วก็ มี สวิตเซอร์แลนด์นะคะแล้ว ก็มีอิตาลีด้วยอิตาลีก็บ่าย 3:45ช่วงบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปนะคะเจ้าฝั่งยุโรปจะมีประกาศเรื่อยๆ French แต่ว่าให้ความสำคัญเนี่ยควรดูที่เยอรมันเนาะ เยอรมันเนี่ยจะมีบ่าย 3:55นะคะแล้วก็ฝั่งยุโรปก็มีนะคะตอนบ่าย 4เงินปอนด์อังกฤษนะคะนอกจากเรื่องข่าวโควิด สัปดาห์นี้จะ meeting กันแล้วก็ยังมีPMI นะคะตอน 4:30นะคะ แล้วก็ แคนาดาตอน สามทุ่ม 30นะคะ สามทุ่มครึ่งฝั่งอเมริกาก็จะเป็น สามทุ่ม 45กับ 4 ทุ่มนะคะเป็น Final Manufacturing PMI กับ ตัวเลขPMI จากสถาบัน ISM นะคะแต่ว่าฝั่งอเมริกาเนี่ยช่วงนี้ก็ให้โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องประเด็นการเลือกตั้งเป็นหลักก่อนนะคะแล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะที่เลือกตั้งอเมริกาเนี่ยจะเลือกตั้งอเมริกาก็ยังมีอีกข่าวหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือการประชุม จากธนาคาร ออสเตรเลียนะคะก็มีแนวโน้มว่าเขาจะแถลงอัตราดอกเบี้ยนะคะถ้าไม่ติดลบก็อาจจะมีการ cut rate นะแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เราจะมาเล่าต่อแต่ว่าแค่บอกทุกท่านว่าถ้าทุกท่านเทรดก็เปิดออเดอร์วันนี้นะคะแล้วก็ถือหอกไปนะโดยเฉพาะคู่ออสยูเนี่ยต้องระวังเลยนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้อีเวนต์ใหญ่ทั้งเลือกตั้งอเมริกาทั้งประกาศจากธนาคารออสเตรเลียนะคะแล้วก็สำหรับเจาะลึกเรื่องการเลือกตั้งนะคะเดี๋ยวเชิญคุณหนุ่มต่อเลยค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณคุณมิฮิวกับคุณจ๊อบนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตโพลนะครับ โพลโดยรวมนะครับโจไบเดนกับทรัมป์นะครับ ตอนนี้เนี่ยโจไบเดนมีคะแนนนิยมนำอยู่นะครับ 52% นะครับ ส่วนทรัมป์เนี่ยอยู่ที่ 42% อันนี้คือโพลโดยรวมทั้งประเทศนะครับ แต่ว่าพอแยกย่อยออกมานะครับ ในสมรภูมิที่เรียกว่า Battleground นะครับ หรือว่าเป็น 12 รัฐที่มีคะแนนเสียงกว่า 20% ของทั้งหมดในรัฐสภานะครับ ก็จะมีอยู่ 12 รัฐด้วยกัน นี่เขาเรียกว่า Battleground State นะครับ จะมีเนวาดานะครับ อาริโซนานะครับ โคโลราโดนะครับ ไอโอวา พวกนี้นะครับ พวกนี้จะมีคะแนนเสียงรวมๆกัน 136 เสียงนะครับ จากคะแนนเสียงทั้งหมด 538 เสียงนะครับ เรียกได้ว่าเกิน 20% คือถ้าเกิดใครชนะรัฐนี้ทั้งหมดนะครับ ก็จะ สามารถยึดพื้นที่ของคะแนนเสียงทั้งหมดได้กว่า 20% เลยนะครับ แล้วก็ใครที่จะเป็นประธานาธิบดีนะครับ ต้องมีคะแนนเสียงมากกว่า 270 ใช่ไหมครับ ซึ่งรัฐพวกเนี้ย ก็จะมีอยู่100กว่าแล้วนะครับ 136 เสียงแล้วนะ อันนี้คือเกินครึ่งแล้วนะครับ แปลว่าถ้าเกิดชนะรัฐพวกเนี้ย มีโอกาส 50% แล้วนะครับ ขาเข้าไปเหยียบ ข้างหนึ่งแล้วครับ เหลืออีกข้างหนึ่งที่ต้องไปสู้ในรัฐอื่นนะครับ แต่ว่าภายในรัฐนี้ภายในรัฐพวกนี้นะครับ ยังมีอีก 4 รัฐครับที่เขาเรียกว่า swing state นะครับ swing state คือรัฐที่ไปทางซ้ายก็ได้ไปทางขวาก็ได้ที่ยังไม่มีแนวโน้มชัดเจนที่จะ ที่จะเลือกข้างนะครับ ก็คือเป็นรัฐที่เป็นกลางครับ ต้องไปสู้กันเองในเรื่องของนโยบายและในเรื่องของการโน้มน้าวเองนะครับ จะมีอยู่ 4 รัฐด้วยกันนะครับ ก็คือจะมี วิสคอนซินนะครับฟลอริดาเพนซิลเวเนีย แล้วก็แอริโซนานะครับ4รัฐ แต่ว่าโพลใน swing state 4รัฐนี้นะครับ โจไบเดนนะครับ มีคะแนนนำอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งทรัมป์เนี่ยก็จะค่อนข้างเสียเปรียบนะครับ ในรัฐที่ 12 รัฐที่เรียกว่า battleground นะครับ ก็คือทั้งภาพรวมนะครับทั้งภาพรวมทั้งรัฐที่มี คะแนนเสียงส่วนใหญ่นะครับ ก็คือทรัมป์นี่ มีเขาเรียกว่าอะไร <coughs> มีความนิยมค่อนข้างต่ำนะครับ มีความนิยมค่อนข้างต่ำแต่ว่าผลจากการสำรวจนะครับ ผลจากการสำรวจในเรื่องมาตรการ นโยบายของทรัมป์นะครับ ทรัมป์เนี่ยเสียคะแนนเสียงไปเพราะว่าทรัมป์จัดการกับ โควิดไม่ค่อยดีนะครับ ซึ่งทรัมป์เนี่ยค่อนข้างต่อต้านแล้วก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องโควิดใช่ไหมครับ แต่ว่าผลงานด้านเศรษฐกิจของทรัมป์นะครับ มีคนในสำรวจในโพลนี้นะสำรวจ ยอมรับในผลงานด้านเศรษฐกิจของทรัมป์เนี่ย 55%นะครับ ตัวนี้เป็นเนื้อข่าวนะครับ อยู่ในเพจนะครับ Bank of Thailand Scholarship Student นะครับ เรามาดูการวิเคราะห์กราฟดีกว่านะครับ การวิเคราะห์กราฟวันนี้น่าจะเริ่มกันด้วยทองนะครับ ทองเนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยลงมาทำ new low แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราลาก Fibo จาก swing high swing low นะครับ ราคาเนี่ยลงมาถึงราคาเป้าหมายแล้วนะครับ 161.8% ซึ่งถ้าเกิดว่า เรามองว่าทุกคนเนี่ยทำการ take profit ออกไปหมดแล้วนะครับ ราคาน่าจะต้องมีการพักตัวกลับขึ้นมานะครับ ถ้าหากว่าเราลากหาจุดกลับตัวของเทรนขาขึ้นนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ มันจะซ้อนทับกันพอดีนะครับ ระหว่างราคาเป้าหมายระยะสั้นกับ ราคาที่พักตัวในเทรนขาขึ้นนะครับ คือ 110.8 กับ 23.6 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์นี้หรือว่าช่วงก่อนเลือกตั้งเนี่ย ผมคิดว่าทองน่าจะปรับตัวขึ้นได้นะครับ แล้วก็แนะนำว่าระวังความผันผวนกันด้วยนะครับ เนี่ยนอกจากทองแล้วก็จะมี EU นะครับ ตรงนี้ EU ก็คือก็วิเคราะห์กันมา 2 สัปดาห์แล้วนะครับ ว่ามันน่าจะลงนะครับ แล้วก็ราคาเป้าหมายอยู่ที่โลเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะครับ อีกไม่กี่ pip อีกไม่กี่จุดนะครับ อีกประมาณ 20 27 pip นะครับ ก็ถึงจุดเป้าหมายของเราแล้วนะครับ ก็ เป็นตำแหน่งสำคัญอีกแล้วนะครับ ที่เราอาจจะต้องตัดสินใจนะครับว่า จุดโลตรงนี้ราคาจะสามารถรับอยู่ไหมหรือว่าทะลุลงไปเลยนะครับส่วนตัวคิดว่าก็น่าจะทะลุลงไปเลยเหมือนกันนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วนะครับหลังจากที่เลือกตั้งแล้วนะครับ คนก็คาดหวังว่า ประธานาธิบดีคนใหม่ก็จะ มาทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นดอลลาร์ก็จะ แข็งค่าขึ้นมานั่นเองนะครับก็คิดว่ายูโรเทียบดอลลาร์น่าจะ ร่วงลงไปได้อีกนะครับตรงนี้แนวรับตรงนี้น่าจะเอาไม่อยู่นะครับ แต่ว่ามีเรื่องสำคัญที่จะมาบอกทุกคนนะครับก็คือเนื่องจาก จะมีผลกระทบจากความผันผวนของจากอีเวนต์ การเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ATFX ก็เลย ปรับลดนะครับ leverage นะครับจาก1ต่อ400นะครับเหลือ1ต่อ100โดยเฉพาะ ค่าเงินนะครับแล้วก็ทองแล้วก็เงินนะครับ3 product ด้วยกันนะครับส่วน product อื่นก็ยังเทรดได้ปกตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ จะกดออเดอร์นะครับแนะนำว่าให้ระมัดระวังหรือว่าลด position size ตัวเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้การวิเคราะห์ข่าวแล้วก็ วิเคราะห์กราฟประจำเดือนใหม่นะครับวันจันทร์ที่2พฤศจิกายนนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ